ริมทะเล บรรยากาศริมทะเลเนาะ ก็คณะสงฆ์ก็ได้เริ่มเดินทางกันมา แต่ละองค์ก็ ฝ่าฟันมา สู้ฟัน การรบในการ ตอนนี้ยังอยู่ที่ อำเภอสแก อยู่ที่ตำบลสแก อำเภอสแก บรรยากาศดีลมเย็น บริเวณริมชายทะเล อากาศดีมาก ในการมากันมา อาจารย์พดุงศักดิ์หรือว่าอาจารย์แฝด แม่ทัพนะผู้นำในขบวน ในการเดิน วันนี้ ก็ญาติธรรมก็สามารถร่วมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะ ขออนุโมทนาสาธุบุญ